Oh, I'm so excited. I can't believe I'll be playing against Martina. <sighs> Aren't you nervous? I've been dreaming of this day. Donkey, let's win! Huh? It worked! <laughs> Woohoo! No way! Huh? Birdie? Birdie?
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พบกับ johnny x นะครับผมทุกคนตอนนี้นะครับ คือจะ200 sub อยู่แล้วแต่ยังไม่มีใครกดไลค์กด subscribe ให้ผมเลยนะเชิญกดไลค์กด subscribe ผมหน่อยนะวันนี้ครับผมเราจะไม่ได้เกมเกี่ยวกับการตีกอล์ฟทุกคนกีฬามาใหม่ มาครับผม เกมนี้แบบ เสียงดนตรีนี่น่าจะไม่ผิดลิขสิทธิ์เพราะว่า มันเป็นของตัวเกมเลยนะครับผมเสียงเกมเสียงดนตรีเพราะมาก ฟังดีๆ เป็นไง อันนี้น่าจะเป็นแบบต้องเติมนะทุกคน ต้องเติม นี่ครับผมนี่คือตัวของผมนะดูแหกตาดูเอาไว้เป็นเด็กน้อยน่ารักน่ารักคนหนึ่ง แล้วดูเสียงเพลง โคตรเพราะนะครับผมดูเด็กน้อยน่ารักน่ารักคนหนึ่งนะ นี่ผมจะลองเข้ามาดูนี้นี่สัตว์เลี้ยงเฮ้ยมีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอ นี่มีตัวนี้มี3ตัวละ1 2 3นะครับผมนี่ ผมอยากเลี้ยงตัวนี้มากเลยผมว่าตัวนี้อาจจะเท่นะทุกคน นี่ สัตว์เลี้ยงผมน่ะ งานใส่หมวกเลยนะน่ะ เท่
품격 있는 그루밍.
นี่ อันนี้คือแบบพวกชุดนะทุกคน ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะเกมเนี้ยคือมันแบบว่ามันเป็นเกมที่น่าจะดีนะครับผม แบบทุกคนแบบพวกที่ชอบอนิเมะอย่างเงี้ย ผมว่า ต้องมาเล่นเกมนี้นะผม ภาพสวยมาก นี่มีสามารถในการถ่ายรูปได้ด้วยนะนี่
천 재에 걸맞 는 걸 로?
ถ่ายรูปได้ด้วยนะดู
<laughs> Nice shot!
นี่สามารถถ่ายรูปได้เลยนะทุกคน เท่ อันนี้ถ้าเสียใจ
이거 아니야! 나 인정 못해!
แน่ <laughs> อาจารย์มเต้ อันนี้คือท่าแบบกำลังจะตีกอล์ฟนี่ สวยไหม
야!
นี่
<laughs> 슈르르르 샷!
นี่มีท่าเต้นด้วยนะถือว่าดีในระดับหนึ่งถือว่าดีเลยแหละ นะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ทุกคนดู มันก็นั่งอีกนิดนึงอ่ะมันก็ต้องโชว์หน่อยนะเฮ้ยจะเล่นอยู่แล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับผมนี่
응?
สามารถแบบผูกโบได้
이 게
นี่เก๋ๆนี่
<laughs>
ผมว่าอย่างนี้ก็สวยอยู่นะหรือ
응?
อ่ะอย่างนี้อาจจะแบบมีตัวเล็กตัวน้อยอยู่บนหัว
응?
เสื้อผ้านะครับผม
어때?
นี่ สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าตัวละครเราได้ด้วยอ่ะ เก๋ดีนะ โอเค
응?
โอเค ก็ประมาณนี้นะทุกคนนี่ อันนี้เหมือนแบบมีกระเป๋าเป็นนม น่ารัก น่ารักจริงๆนี่แล้วก็เสียงเพลงนะผมที่จะไม่ติดลิขสิทธิ์เพราะว่ามันเป็นตัวเกมของอันนี้นะครับผม
새로운 모험이 우릴 기다. 루시 등장!
มาครับผมตอนนี้นะผมคือเราจะเข้าไปเล่นนะผมแต่ไม่รู้จะแพ้หรือจะชนะนะแต่ก็ นั่นแหละ เราต้องเล่นนะ แพ้ชนะไม่สนใจแต่เราต้องเล่นนี่เจอตัวเหมือนกันด้วยนะเอ้ยน่าจะชนะน่าจะนะทุกคน โอ้พระเจ้าอาจจะแพ้ก็ได้นะทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะผมอย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็
잘 보고 있어 라.
ถึง200 sub ไปด้วยกันนะครับ มาครับผมไม้แรกนะ ไม้แรกขอเนาะหน่อยเว้ย รุ่นเดียวกันเลยนะ ไม้แรก โอเคขอเนาะเต็มเต็มไม้เลย ขอเนาะเออนั่นแหละสวย ไม้แรกของผมถือว่าดี เปิดมาสวยเลยไม้แรก โอเค
봤지?
ไม้แรกของผมถือว่าดี นี่เราสามารถแบบมีสูตรด้วยนะ นี่ ไปดูสิ โอเค ปัก
이걸로 끝 내주겠어!
ปัก ฟู
버디 try.
โอเค จะเข้าไหม
넣을 거야.
โป๊ะ โอ้โห มันเฉียงจัด มาดูเขาตีมั้งนะ ดูของเขา รอบนี้ผมว่าจะชนะว่ะดูจะส่งนะ โอ้โหไกลจัด ถ้าเข้าก็เขาก็น่าจะชนะแต่ก็ โอ้พระเจ้าเข้าไปได้ไง เข้าไปได้ไงวะ เข้าได้ไงครับมันต้องเสมอดิ มันต้องเสมอดิ นี่สามารถแบบส่งสติ๊กเกอร์ให้กันได้ด้วยนะเสมอ แล้วพูดแล้วมันฉุนพูดแล้วมันฉุน นายจะมาชนะเราได้ไงพ่อหนุ่ม โป๊ะโอ้โหเขจัด ไม่สวยไม่สวย แพ้เลย อันนี้คือแข่งกันนะครับใครตีใกล้หลุมที่สุดนั้นก็ชนะไปผมแพ้ นะ มาดูครับผม อันนี้แบบจะโชว์วิธีการแพ้นะนี่แพ้มันจะแบบ
왜? 이런 날도 있는 거 지.
เช็ดน้ำตรงเช็ดน้ำตาแล้ว สวยอะเอาจริงๆตัวอนิเมะสวยอะ โอเค
언제나 준비 완료!
รอบนี้ผมจะแข่งเป็นรอบสุดท้ายและจะชนะให้ทุกคนดูว่าถ้าเกิดชนะมันจะดีใจยังไงนะ มา ดูครับผม
준 비?
อ่ะตัวเดิมตัวเดียวกันเลยนะจ๊ะน่าจะชนะนะ มันต้องชนะเว้ยนะครับผมถ้าแพ้นี่แบบ
잘 보고 있어 라.
น่าจะสวยอ่ะ มันต้องชนะมั่งแหละจริงไหมล่ะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองตีนะ ปึ๊บ ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งโอ้โห ไม่พยุ่งพยงเลย ลุ้นลุ้นลุ้นได้เปล่าได้เปล่าได้เว้ย ได้อยู่ถือว่าได้อยู่ นะ ถือว่าดีอยู่ ถือว่าดีในระดับหนึ่ง ไว้ก็ผิดก็ผิด โอเค ปั๊บ ยังไงดูสูตรผมแล้วก็ตีไป ปึ๊บ พายุพาแยะ เลอะและเลอะและ สูสีนะ โอ้แล้วดูที่เขาตี แปะ
예!
ชนะไปเลย
버디 찬스!
เฮ้ยยังมีโอกาส ผมยังมีโอกาส ผมยังมีโอกาส yes เสมอไอ้หนุ่มเสมอ นี่ส่งไว้แบบล้อเลียนหน่อย เอ้าผมชนะเหรอเนี่ยเอ้าผมชนะเฉยชนะเฉยอ้าวถือว่าโชคดีไปนะทุกคน
와
เนี่ยวิธีการถ้าเกิดมันชนะมันจะเป็นอย่างนี้ตอนแรกผมนึกว่ามันเสมอแต่ผมชนะ
우! 버렸 네.
อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมนะวิธีการชนะนะมันก็จะเป็นแนวอย่างนี้นะถ้าเสียใจก็จะร้องไห้แง่ๆถ้าชนะมันก็จะส่งนิ้วสู้ตายนะครับผม